แม่นปลาหมอคางดำบ่ หรือปลานิลนี่ ทุกคนดูช่วยหน่อยครับ EP 2 มาแล้ว มาใกล้ๆ กว่าเดิม บ่แม่นคางดำนะ ปลานิลบ่นี่ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คางดำ ดูแล้ว ดูนี่ นี่ โอ้ นิ่งๆ เลย นิ่งๆ เลย นี่ครับ บรรยากาศริมน้ำเจ้าพระยานะครับ หม่องพุ้นก็เป็นหม่องตกปลาคือกันนะครับ ตกปลานี่ครับ นี่เป็นซุ้มไผซุ้มมัน แต่ว่าหม่องนี้ตินี่ นี่ เพียบเลย นี่เพียบเลย นี่ครับ บรรยากาศ วัดกลาง วัดกลางสามโคกปทุมธานีครับ แม่นบ่ ลุ้นกันอยู่นี่ แม่นคางดำบ่หรือคางหยังนี่ ตัวนี้คางดำบ่นี่ ตัวนี้ไม่มีคาง <laughs> โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปนะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ นะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ